สวัสดีไหมคะ
สบายดีน้องล่ะ ขาย ขายหมากลำไยบ่ โอ้ขายโลเท่าไหร่นะ โลสิบพันโอ้ปลูกเองบ่ได้เอ้ย ปลูกเองบ่ ปลูกเอา
มาได้ก็
ปลูกเองบ่หมากลำไยนะ
โดยส่วนตัวเอง
โอ้
อันนี้บ่
แม่นละ
โอ้โดยโดยอาจจะต้องซื้อซอยเด้อ
โดยโดย
โอเคพี่น้องอ่าเปลี่ยนแนวจักบาทหน่อยพี่น้อง <laughs> ซื้อหมากลำไยมื้อนี้ อ่าอ่าลูกบ่น่ะ
หลานสาว
ลานชาวโอ้คือเล่นนี่กล้องเนาะบัดนี้
ขี้อาย
<laughs> ขี้อายเออหมากลำไย เพิ่นเอิ้นว่าลำไยพันธุ์หยังนี่เอ่ย
บ่ฮู้คือกัน
อืม
มีหลายพันธุ์แต่ว่าตัวนี้บ่ฮู้
เอ้ยปลูกเอาเองบ่
ซื้อสวนเขา
เอ้า
ซื้อหมดสวนเลย
อันนี้บ่แม่นสวนเอ้ยบ่นี่
แม่นเบิดซื้อซื้อแล้ว ซื้อเบิดนี่เลย
อ๋อ
หมายถึงว่าตอนข้อยซื้อหั้นมีกกลำไยแล้ว
โอ้โดยโดยโดย คือหมายถึงว่าอัน สถานที่เพิ่นปลูกไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น
อืมโดยอันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านหยังนี่เอ้ย
อันนี้บ้านอุดมไซ
บ้านอุดมไชบ่นี่
แม่น
อ๋อ
ขึ้นถัดไปหั้นแหละศรีบุญเรือง บ่หินกาวหั้นแหละ บ้านเดียว
โดย โดยโดยโดย อ่าได้เท่าไหร่เอ้ยนี่นะ แต่ละปีอันหมากลำไยนี่
เคยหากะขายสองปี ปีกายนี่บ่ได้ได้ราคานะมันเป็นหลายโพดเป็นหลายแล้วแบบ หมากไม้มันหลายแล้วมันขายบ่ได้ราคาแต่ว่าปีนี้หาพอได้
อื ม โดย
ปีนี้เป็นราคากว่าปีกาย
แสดงว่าที่ดินเอ้ยบ่ได้บ่นี่นะ
แม่น
อ๋อเอ้ยซื้อตั้งแต่รุ่นไหนนี่นะ
หากะซื้อได้สองสามปี
อ๋อซื้อเท่าไหร่นะเอ้ย <laughs> เอาแล้วบัดนี้ <laughs> สัมภาษณ์เรื่องดินเรื่องรอน <laughs> โอ้ยเดินกว้างดีเด้อพี่น้อง จักว่ารวยที่สุดในหมู่บ้านนี้จักอันนี้
บ่
แม่นบ่ โอ้ เท่าไหร่เอ้ยอันซื้อตะกี้แต่ก่อนนะ
จักสิเว้าแนวใดเนาะ
โดย
ก็บ่แพงก็บ่ถูก
<laughs> อ๋อ
พอส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะ
โดยโดยโดยอะบ่แพงบ่ถูกเนาะก็พออยู่โตเนาะพี่น้อง
เลย
พอสมมาพาควรกับอ่าดินดอนเนาะ
แม่น
ตอนที่เอ้ยซื้อน่ะดิอ่าหมากลำต้นหมากลำไยใหญ่น่ะบ่
ใหญ่แล้ว
อ๋อใหญ่แล้วบ่มีหมากมีหยังเรียบร้อยเนาะ
แม่น
อืม โดยโดย
ปีกายนี่เป็นเกือบกกคุต้นเป็นเกือบเต็มคุกกเลยแต่ว่าปีนี้ฮะ เป็นบ่หลาย
โอ
แต่ปีกายนี่โลห้าพัน
้
โลห้าพันก็ยังขายบ่อยากได้
อ๋อนี่โลเท่าไหร่ซั้นนี่นะ
ปีนี้โลสิบพันขายขายหมดคุมื้อ
อ๋อ โดยโดยโดย มีแต่หมากลำไยบ่อันในสวนอย่างอื่นมีบ่
มีมะม่วงลำไยมีมะแงวแล้วก็
หมากเงี้ยวก็มีบ่นี่นะ
มีหมากมี่
อ๋อ
มี หลายหลายหมากไม้อยู่
โดยโดย เอื้อยนี่เป็นคนบ้านนี้โดยตรงบ่หรือว่าบ้านอื่นมาอยู่
คน บ้านศรีบุญเฮือง
เอื้อยน่ะเป็นคนบ้านศรีบุญเฮือง ศรีบุญเฮืองเซโนนี่บ่
ศรีบุญเฮือง
อ๋อพี่ก็มีศรีบุญเฮืองอีกบ่นี่
แม่นๆ
อ๋อ
ศรีบุญเฮืองคือเราแนมขึ้นไปหั้นเป็นศรีบุญเฮือง แต่ว่า
โอ
มาเขตนี้แหละเป็นอุดมไช
้ โดย
แต่ว่าที่จริงมันก็ส่ำบ้านเดียวกันนั่นแหละ
โดยโดยบ่ได้ลำไร่ลำนาบ่เอื้อยหรือว่าเอื้อยบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
แต่บ่ได้เฮ็ดนา
เอ้าคือคดีแท้
แต่ว่าอา อาชีพเก่าแบบแต่พ่อแต่แม่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหั้นแหละ แต่ว่าปัจจุบันแล้วบ่ได้เฮ็ด
อ๋อ
ให้เขาเจ้าเฮ็ด แต่กี้ก็เคยเฮ็ดอยู่
โอ้โดยโดย
เฮ็ดบ่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้
เออซื้อกินเนาะ
ซื้อกิน
โดยโดย
นาบ่หลาย เฮ็ดก็บ่คุ้ม เลยให้เขาเจ้าเฮ็ด
โดยร้อนเนาะอ๋อบ่ได้ไปอั่นเที่ยวอยู่สุยอยู่หยังบ่มื้อนี้ออกพรรษาเข้าพรรษาคนเต็มอยู่บ่มีฮอดหม้องจอดรถ
บ่ได้ไป เฒ่าแล้ว
เอ้า
เฒ่าแล้วบ่ไปให้วัยรุ่นไปซะ
เออแต่ว่าลำไยบ่รกเนาะบัดของคนอื่นคือรกแท้บ่
ข้อยก็ดกคือกันมันเป็นบาง บางต้นหั้นนะ
อ๋อ
มีเป็นบางต้นแล้วก็มันน้อยปีนี้
โอ้โดยปีนี้หมากลำไยบ่หลายบ่
แม่น
อืมโดยโดย
ไปไสแล้วนี่ ไปท่าอยู่พู้น
อ่า เพิ่นก็ทางบ่จันซื้ออ่าหมากลำไยช่วยน้องน้อย <laughs> หมู่เรา
พี่น้องบ่
หมู่เรา
อ๋อ
หมู่เราอ่าช่วยซื้อหมากลำไยช่วยอ่าน้องหล้าน้อยเพิ่นอยู่จัก
อืม
เออคักแล้วซั้นเนาะได้หลายล้านอยู่เดะเนาะเพื่อเบิดนี่หมากลำไยนี่เพื่อเบิดสวน
แต่ก็สิ เออ ได้หลายอยู่เดะ
เออเอื้อยบ่ได้ไปขายหม้องอื่นบ่มีแต่ขายหน้าบ้านซี้บ่
ขายแต่หน้า หน้าทาง
อ๋อ
บ่ได้ไปหม้องอื่น
กะว่าขายเบิดนะเนาะอันน่ะเราเก็บเกี่ยวเนาะทั้งแต่ละมื้อแต่ละมื้อ
ขายมื้อละหน่อย
ได้จักแสนนะเอื้อยแต่ละมื้อ
นั่งขาย บางมื้อก็สองสามแสน
โอ้
บางมื้อก็อารมณ์น้อยก็แสนปลาย แล้วก็แล้ว แล้วแต่เราว่างหั้นนะ เราอยากออกมานั่งขายก็มา
โอ้
ขี้ขี้คร้านบ่ออก อยู่ใน
<laughs> โดยโดย
ยามลำไยมันบ่หลายเนาะปีนี้
แต่บางต้นก็คือรกแท้บ่เอื้อย
เออ ของข้อยก็ดกแต่สองสามต้นนั่นน่ะ ที่เหลือก็เป็นคือเห็นนี่แหละ
อ๋อ
คือกกนี่หาก็เป็นแต่เท่านี้หนึ่ง
อืมโดย
แต่ว่าพันธุ์นี่หาแซ่บ แต่ว่าปีนี้หาเป็นน้อย แต่ปีกายนี่เป็นเต็มเลย
อื
เขาเอิ้นพันธุ์สีชมพู
ม โอ้โดยโดย
แต่อันนี้บ่รู้พันธุ์หยังบ่มี
อันพวกหมาก
ซี้นน้อย
พวกหมากเงาะหมากแงะนี่บ่มีเนาะเอื้อยเนาะ
บ่มี บ่ได้ปลูก
อืมยังบ่เห็นนะอยู่บ้านเราเนาะ
ยัง
หรือว่ามันปลูกบ่ได้บ่อยู่บ้านเราบ่เห็นนะ
แต่ก็บ่รู้คือกันตอนนี้เอื้อยว่าสิเริ่มลงปลูกอะโวคาโด
ของผลไม้แบบซี้ อ๋อ
เห็นมันเป็นราคาหั้นนะ สิปลูกลองเบิ่ง
โดย โดยโดยโดย
เผื่อปีหน้าเจ้าเอ้ยอีกสามปีสี่ปีพู้นแหล้วเนาะ
<laughs>
จะมาถ่ายอะโวคาโดเอื้อยเด้อ <laughs>
โดยโดยได้ได้ได้เอื้อยเออเนาะบัดสิมาอั่นนั่นแหละสนับสนุนแม่ค้าข้างทางก่อนมื้อนี้
อืม
อ่ะเอาเอาให้เราแหน่เอื้อยสักซาวพัน
สองโลเนาะ
โดย
ช่องใดนี่
อ่า
มีอันมีช่องบ่
โดยมีช่องช่องบ่าวยาว Channel ฝากติดตามแหน่เด้อ
ช่องบ่าวยาวเคยได้ยินอยู่เดะ
โดย ฮะ
เคยได้ยินอยู่แต่ตอนมีช่วงไหนจะไปถ่ายอยู่หลักสามบ่
อ่าก็หลายหลายเอื้อยหลายหลายหม้องหลายบ่อนที่มาไปเนาะ
ที่เคย ช่องบ่าวยาว
โดย
ภาษาลาวบ่
ภาษาไทยเอื้อยภาษาไทย
อืม
ไปหลายหม้องหลายบ่อน
เออได้ยินได้ยินอยู่แต่ว่าบ่ได้ค่อยอันนั้นปานใด
<laughs>
เห็นแบบผ่านๆหั้นนะแต่ว่า
โดย
ช่องบ่าวยาวบ่าวยาวได้ยินอยู่
โอ้ <laughs>
บัดนี้เด้อสิเข้าไปเด้อเข้าไปติดตามเด้อ
โดยโดย อ่ะซะโอเคเนาะเอื้อยเนาะอันซื้อหมากลำไยสนับสนุนก็อ๋อสาวพันหิ้วจนแขนโก่งพู้นเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หิ้วจนบ่หวั่นบ่ไหวแม่ค้าจั่งใดขี้อายเนาะ
คนงามเป็นอันนี้
โอ้โดย
งามสุดในเรือน
อ๋องามสุดในเรือนบ่นี่นะ
งามก็เลยต้องอาย <laughs> คนงามขี้อาย
โอ้ โดย
หลานสาว
โดยโดยฮะขอให้ร่ำให้รวยขายเบิดไวๆเด้อเด้อโดยโดยอ่ะไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อโดยอ่ะอ่ะโดยโดยสบายดีเอื้อย
ใจเด้ อ ให้ร่ำให้รวยคือกัน ให้ช่องกลับมาบูมคือเก่าเด้อ
โดยโดยขอบใจขอบใจโอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยววันนี้สิไปหาทางอ่าบ่าวจันเพิ่นเนาะเพิ่นซื้อหมากลำไยช่วยน้องน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยซื้อหมากลำไยช่วยน้องน้อยทางนั้นนะเป็นเด็กน้อยเนาะส่วนทางบ่าวยาวก็ว่าสิอ่าซื้อนำผู้อ่าน้องน้อยเพิ่นคนนั้นน่ะเพิ่นอายกล้องพี่น้องเพิ่นก็เลยให้อ่าน้าสาวบ่คือป้านี่แหละเนาะมาขายแทนอ่าเดี๋ยวบ่าวยาวสิย่างไปหาก่อนฮะจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้อ่าทั้งช่องของบ่าวยาวอีกเด้อพี่น้องบ่าวยาวบ้านป่าเนาะกะแดดพี่น้องมาแต่ทางสุยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พากันเลาะมาแต่ทางสุยเนาะมาพ้ออ่าแม่ค้าขายหมากลำไยพี่น้องมื้อนี้เปลี่ยนอ่าแนวถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะทางบ่าวจันเพิ่นกำลังซื้อหมากลำไยเนาะพี่น้อง
เด้อบ๊ายบายเด้อ
โอ้เอ้าสบายดีบ่จัน
อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดี
เอาสบายดีพี่น้อง
<laughs> ซื้อหมากลำไยบ่
ซื้อมาเบิดแล้ว
โอ้
บ่ทันข่อยหรอกบ่ยาว
บ่ข้อยก็ซื้อคือกันนี่น่ะ
เออจะซื้อที่ไสน้อนี่
พู้
โอ้
โอ้นี่บ่นี่นะ
เดี๋ยวเหมาเบิดแล้วเดี๋ยวแต่ซิ่งพี่น้องก็ซื้อ
โอ้เหมาเบิดเลยบ่นี่ เบิดในไสนี่น่ะ
ซื้อซิ่งเด้อนำเพิ่นเด้อ
เออเอ้าขายหมากลำไยได้ขนมนำบัดนี้คือดีแท้ <laughs> อ่าโตะครอบครัวเดียวกันเบิดเลยบ่นี่น่ะน้องหล่ะ
บ่
โอ้โดยโดยโดยบ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนบ่
เข้า
เข้าโอ้โดยหมากลำไยเจ้าบ่นี่น่ะ
โดย
อ๋อขายได้เท่าไหร่แล้วน้องหล่ะมื้อนี้
อืม
<laughs>
ได้หลายแน่
ฮะ
ได้หลาย
ได้หลายอยู่บ่มื้อนี้โอ้โดยโดยโดยเก่งแท้เนาะ <laughs> โดยอาจะจะว่าขอตัวกลับก่อนเด้อจ้ะเด้อโดยมื้อหน้ามื้อหลังสิมาสนับสนุนใหม่เนาะอ่ะจั่งใดก็สบายดีก่อนเด้อน้องหล่าเด้อแล้วบ่าวกลับก่อนเด้อสบายดีน้องหล่าบ๊ายบายโดยบายอ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ซื้ออ่าหมากลำไยช่วยแม่ค้าขายข้างทางเนาะกับบ่าวจันเพิ่นมื้อนี้อ่าจั่งใดก็ฝากอีกช่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นช่องบ่าวยาวบ้านป่าพ่อแม่พี่น้องถ้าบ่าวยาวเฮ็ดผิดพลาดหยังไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวยาวคือเก่าแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องบ่าวยาวก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมผลงานของบ่าวยาวโดยตลอดมาเนาะบ่าวยาวขออวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจตลอดชีวิตคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้เจ้าได้เงินแสนเด้อสาธุโอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่าวยาวก็สิได้ขอปิดคลิปบ่าวยาวก็สิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดซุผู้ซุคนเจอกันโอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องสบายดีไปแล้วเด้อบาย.